โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมวชิตาก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Sword Dash Dash เรือเออช่างเถอะมันเถอะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยก็เป็นเกมแบบว่าเออ เออจะเป็นเกมไงก็เข้าไปดูกันเลย <laughs> มาครับผม โอเค พอเข้ามาแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อ่าโอเคเข้ามาแล้ว อันนี้ผมก็ได้เล่นไปก่อนหน้านี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่า เออ อ๋อ อันนี้คือตัวละคร อันนี้คือผมเล่นไปแล้ว ผมก็ได้เออเขาเรียกว่าอะไร ไปปลดล็อกของพวกนี้นะ เออ โอเค ทุกคนผมลืมบอกเกมนี้มันใช้เน็ตนะ <laughs> โอเค ผมก็ไปฟาร์มของมาพวกนี้แล้วของแต่ละอย่างมันก็มันจะมีเขาเรียกว่าความเชื่อเอ่ยความสามารถ ต่างกันนี่ก็คือเซตที่ผมใส่แล้วก็ดาบนะฮะ อ๋อแล้วก็อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการ ปลดล็อก skill นะผมแล้วก็อัปเกรด skill ไปเรื่อยๆนะครับผม เอาล่ะ ไม่พูดมากแล้วไปเริ่มเริ่มได้กันเลย ซึ่งเกมนี้มันจะมันจะเขาเรียกว่าอะไรเอ่อมันจะมีความยากต่างต่างกันนะครับผม เออ อ๋อใช่ อันนี้มันให้เลือกนี่หว่า คือถ้ายิ่งแบบเล่นแบบไปด่านไกลๆมันจะยิ่งยากขึ้นว่างั้นเถอะโว้ใจเย็นเด้อ โว้โว้ โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โหฟันโคตรรัว ว้าว เกมมันก็เป็นประมาณนี้ทุกคนเป็น ทู ดี แบบว่าอ่าโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 มาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ เอาดิ ว้าวว้าว โอเค พอถึงจุดนึงเราจะมันจะให้เลือกความสามารถนะทุกคนว่าเออเราจะเอาอะไร เราสามารถอัพอันเดิมก็ได้หรือเราจะเอาอันใหม่หรือจะ refresh ก็คือเออ หาอันใหม่ โอเค ผมเลือกอันนี้แล้วกัน มันจะเป็นใบพัดแบบนี้ อุ๊ยอุ๊ย โอเค มามา อันนี้คือท่า ultimate ของผมนะทุกคนดูนะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  นี่โคตรเท่ โอ้โห ต่อไปก็ อะไรอ่ะ อันนี้แล้วกัน โห เมื่อกี้โคตรเท่เลย มันต้อง อ่า เก็บสแต็กให้ครบนะฮะทุกคน โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ยจะตายแล้วอ่ะ โอ้ย โอ้ ยิ่งเล่นมันยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆ โอ้ โอ้จะตาย โอ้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  โอ้มันมีต้องสิบ stage แต่ผมจะจะชนะไหมเนี่ย คือเราจะเลือกอะไรก็ได้ครับ เลือกไปเลย แต่ว่า นี่ โคตรเท่ อึ๊บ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 โอเค โอ้ยโอ้ย แล้วไม่โดนด้วยนะ ผมจะตายแล้วว่า เออ <laughs> โอ้ โอ้ย โอ้ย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  ไอพวกนี้มันอึดด้วยเออ โอเค กลับมาแล้ว โอ้ good คือง่ายๆเกมนี้เออถ้าเราตายแล้วมันสามารถเอ่อดูโฆษณาแล้วก็เอ่อชุบชีวิตได้นะทุกคนก็ นะ ไปไป let's go โอเค เลือดมีสามพันเองอ่ะโคตรน้อยอ่ะ โอ้ยบอสมันไม่ใช่บอสโอ้โอ้โอ้เจ็บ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  โอ้แล้วไม่ถอยมาแล้วโอ้โห ถามจริงเหอะ ไอตัวถือพั่วมันโยนพั่วได้ทุกคนมันโคตรโกง โอ้ย โอเค จะสู้กับมันเราก็ต้องหลบหลีกแบบนี้แหละครับทุกคน โอ้ยโอ้ย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อ๋อโอเค พยายามเข้าหลังมันทุกคน สวย โอเค มาให้เลือก ผมจะเอา เอช พี แล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่าเลือดผมน้อยมากเลย <laughs> มา โว้ เปิดมาก็แบบนี้เลยเหรอครับ จังหวะนี้ แล้วก็โยนไม่โดนด้วย โอ้โห แล้ว โอ้โห โอ้ ทุกคนมันเยอะเกิน โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม โอเค ปะ จะรอดไหมอ่ะ <laughs> stage ที่หกแล้ว อู้ อู้ แน่นอนผมไม่อยากตาย ฉะนั้นผมก็ ค่อยๆเล่น safe นี่ โอ้โอ้โอ้แหลก มันหน่วง มันหน่วง โคตรหน่วงอินดิส สวย อันนี้คืออะไร โอเค ไป let's go โอ้ โอ้โอ้โอ้เยอะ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  สวย โอ้ โคตรมันเลยทุกคน โอ้โอ้เดี๋ยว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  อุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่จังหวะนี้ผมก็จะ วาร์ปรัวๆ เอ่อทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะหรืออาจจะได้ยินแต่อาจจะค่อยหน่อย อาจจะได้ยินแต่เสียงไมค์ช็อตผมก็ขออภัยด้วยแล้วกัน เฮ้ยไอ้นี่มันอึดไอ้ตัวนี้มันอึด โอเค อ่าอันนี้คืออะไร ความเสียหายอ๋อโอเค เอานี้ดีกว่า ตีแล้วจะเออได้เลือดเพิ่มแต่จะได้ทีละน้อยๆโอ้ยตายตายเลือดเหลือเก้าร้อย <laughs> โอ้โคตรนัวเลยจังหวะนี้ โอเค โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไอ้พวกนี้มันวิ่งเร็ว คือซอมบี้แต่ละตัวมันก็จะมีความสามารถต่างกันนะทุกคน ไอ้อย่างไอ้ตัวที่มันเอ่อ ที่มันมี เนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย มันจะอึดหน่อย แล้วก็ค่อนข้างที่จะวิ่งไวด้วย หรือเปล่าวะ มันไม่วิ่งมันแต่จะกระโดดเลยอะ โอ้เลือดเหลือร้อยแย่ละ เฮ้อเกือบตายไม่นะ โอเค จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ยไอ้พวกนี้มันวิ่งไว เยี่ยม อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตาย โอ้ยโอ้ยจะตายจะตายแล้ว โอ้ยเยอะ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 อันนี้เยอะ โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะเกิน โอ้ยเยอะไปละ เอ่อ ภาพมันอาจจะนัวหน่อยก็คืออาจจะไม่เห็นนะ ก็ <laughs> คือมันมั่วเลยอ่ะ โอเค มาทุกคน stage สุดท้ายสู้กับบอสแล้ว ไหวไหมเนี่ย โอ้ โอ้โห เราสู้ไงก่อนจังหวะนี้ โอเค อะไรอ่ะ มันจะทำอะไรอ่ะ อ๋อ มันชาร์จ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโดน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  โอ้แล้วเลือดอย่างเยอะจะสู้ไงก่อน อุ้ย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 จะตายเลือดเหลือสามสิบเอ็ดเวน โอเค เออ ไม่นะ แพ้เฮ้อ เนี่ยทุกคนก็ยังบอกว่ายิ่งอันนี้มันจะยิ่งเล่นยากไปเรื่อย ยิ่งเล่นไปไกลจะเล่นยากเอาโอเคเวลสามละ เล่นยากอ่ะทุกคนอ่ะ <laughs> มันเล่นยากไปหน่อย อ๋อแล้วก็สามารถ เขาเรียกว่ามาอัพเอ่อไอ้นี่ได้ อัพเขาเรียกว่าอะไร อัพ item พวกนี้ที่เราเอ่อสวมใส่ได้อะมันจะได้เพิ่มค่า เออเพิ่มความสามารถมากขึ้นอ่ะเออ อันนี้ผมได้ดาวเดียว โหนี่มัน เจอบอสเลยนี่หว่า แล้วก็ต้องมันเริ่มเล่นใหม่นะทุกคนก็ โอเค มาโอเค โอเค โอเค ช่วงแรกๆ stage แรกมันก็จะยังง่ายๆอยู่ทุกคนแต่พอไปเรื่อยๆมันจะเริ่มยากขึ้นยากขึ้น โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนอันนี้โดน โอเค อันนี้ดีกว่า อันนี้คืออะไรไม่รู้ <laughs> มา let's go โอ้ โหมันอ๋อมันเป็นตั้งท่านี้นี่หว่า ตั้งท่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพร้อมที่จะ นี่ฟันโคตรเท่ โอเค รอบนี้ไม่รู้ว่าผมจะชนะบอสได้หรือเปล่าโอ้ใจเย็น โอเค ปึ๊บ โอเค อันนี้คือจะให้เลือก โอเค เราจะเลือกอะไรดี เลือกนี้แล้วกัน คืออะไรไม่รู้ แต่เลือกไปแล้ว โอเคมา โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเอฟเฟกต์สวย ว้าว โอ้ จะตาย โอ้เอฟเฟกต์สวยนะ โอ้ โอ้ยเยอะเยอะเยอะ เยอะไปแล้ว เรียบร้อยว่ะ โอเค เหมือนจะยังไม่ตายนะ อันนี้ยังไม่ตาย โอ้ยโอ้ยโดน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  เฮ้ยเกือบตาย เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ๋อโอเค อันนี้คืออะไรไม่รู้ ลองมาก่อนแล้วกัน โอเค stage ที่ห้าแล้ว ไหวไหมเนี่ยอู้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  โอ้ผมลืม มันมีตัวนี้นี่หว่า ไอตัวถือพลั่ว โอ้ย โอ้ยจะตายแล้ว จริงจัง โอเค โอ้ย อ่า โดน โอเค มา โอ้ย โดน โอเค โอเค รอบนี้ผมจะผ่านไหมไม่รู้นะ <laughs> สวย มาดิ สวย จะตายแล้วว่ะ โอ้ no a triple ว้าวเยอะเกิน ไม่โดนอีกด้วยนะประเด็นอะ ไอ้นี่มันวิ่งเร็วเกินไปละ โอ้จะตายอีกแล้วอ่ะโอ้โหอย่างเยอะเลย โอเค โอเค โอ้ยจะตายอีกแล้ว <laughs> ไม่ตายด้วย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  เออตาย เฮ้ โอเค ผมก็ได้ทำการเอ่อไปเล่นใหม่นะทุกคนกว่าจะมาถึง stage นี้ได้ก็โอ้กว่าจะมาได้ก็นานเลยแหละทุกคน นานมากกว่าจะเล่นถึง stage นี้ได้โอ้ อุ๊บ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  อุ๊บอุ๊บอุ๊บ โอ้ยจะตาย โอ้ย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 เยอะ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 ไปแล้วเยอะไปแล้ว โอ้ยโอ้ย ก็ผมอาจจะไม่รอดอีกก็ได้ เฮ้ย เกือบตาย เดี๋ยวนะ ผมเกลียดตัวที่มันวิ่งเร็วเนี่ยมันเกินไปละ มา โอเค โอ้ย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  โอ้ยตายแน่ๆเลย โอ้โอ้โอ้ เจ้าอะไรมารอดก่อน <laughs> ไม่รอดอ่ะไอตัวนี้มันวิ่งไวเกิน คือมันโดดไวอ่ะแล้วก็แบบโอ้โห ฮ่าไม่ผ่านทุกคนเลย อ๋อโอเค โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมกดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย โหเล่นไม่ผ่านอ่ะ <laughs> เล่นยากเกิน